ฮัลโหล สวัสดีฮะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft 2.3 นะวันนี้ก็จะมาทำเมืองบนเกาะสิงคโปร์ตอนนี้มีชื่อแล้วเป็นเกาะสิงคโปร์ตอนแรกยังนึกไม่ออกว่าจะเป็นเกาะอะไรดีนะแต่ดูแล้วเฮ้ยมันเป็นเกาะสิงคโปร์ได้นี่นานะเดี๋ยวเราก็จะสร้างเมืองไปเรื่อยๆนะก็จะมีสิ่งก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ กองทัพอะไรค่ายทหาร กองบินทุกอย่างนะสถานีตำรวจห้างสรรพสินค้า นะเราจะค่อยค่อยทยอยสร้างไปเรื่อยๆนะโอเค หลังจากที่เราดูแบบนี้นะถนนมันอาจจะแคบไปนะใช่ไหม นี่ถนนแคบไปนะ มันน่าจะมีการขยายถนนแล้วก็จะมี เกาะกลางถนนดีไหมโอเคไหมโอเคปะเดี๋ยวเราไปสร้าง เกาะกลางถนนกันดีกว่านะตรงไหน พื้นที่ที่เราจะสร้าง Model อยู่มุมไหนเอ่ย ขอดูหน่อย อ๋อนี่ด้านโน้น ไปกันเลยไปสร้าง Model กันก่อน วันนี้จะมาทำเกาะกลางถนนนี่เราจะมาทำตรงนี้นะเป็นที่ลับ โอเคโอเค ได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บขยายมา เกาะกลางถนนนะเราจะใช้อะไรเอ่ยนี่1 2 3 4 5 6 7ประมาณ8 คูณ 8ดีไหม8นะ ได้เนาะสีดำสีดำ ปึ๊บประมาณนี้ ปึ๊บ สีดำ2นะสีขาว2แล้วก็สีดำ2แบบนี้นี่มันจะเป็นลายนะ ลายขาวดำนะ ปึ๊บ4 5 6 7 8นะประมาณนี้ นี่ แล้วก็มีสีดำแบบนี้นะท่านผู้ชม ปึ๊บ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  ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะ เสร็จแล้วค่อยมาติชมได้นะ ทำเสร็จแล้วติชมได้วะโอ้ต้อง ขออภัยกับน้องๆด้วยที่พี่อู๊ดไม่ได้มาเล่นนานเลยนะ เป็นเกือบปีนะหลายคนก็คิดถึงพี่อู๊ดแล้วโอเคขอบคุณมากครับที่เม้นคิดถึงกัน เดี๋ยวต่อเลยนะ ต่อไปพี่อู๊ดก็จะต้องทำอะไรต่อ เฮ้ยมันน่าจะมีต้นไม้ใช่ไหม เกาะกลางถนนน่าจะมีต้นไม้หน่อย ดีไหมดีไหม ก็น่าจะดีนะฮะ โอเคเนาะ เรามาสร้างเกาะกลางถนนกันดีกว่า เดี๋ยวสร้างต้นไม้ ต้นไม้ก่อน ต้นไม้ก่อน ต้นไม้สีอะไรดีเอ่ย ปึ๊บปึ๊บ ต้นไม้ ต้นไม้ก็ต้องเป็นสีเทาใช่ไหม ต้นไม้สีเทากับสีเขียว ใช่เปล่าใช่เปล่า ดูว่า ใช่ไหมมาดูกัน จะเหมือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ2 3 2ประมาณนี้นะ จะเหมือนหรือเปล่า ติชมได้ ติชมได้ จะให้ทำอะไรก็บอกได้นะ นี่ประมาณนี้ละกัน โอเค ได้แล้ว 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 เอามา ค้อนวิเศษ ทิ้งไปก่อน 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 ค้อนวิเศษ ปึ๊บ อ้าว นี่ไง กดบิวได้ไหม กดบิว นี่ ต่อไปต้นไม้ ค้อนวิเศษ เอาขนาดไหนเล็กดีไหม เล็กก็ได้นะ ใหญ่ก็ได้ ได้หมด ขนาดนี้ก็ได้นะ ท่านผู้ชม กดบิว ไปเลย ไป สร้างเกาะกลางถนนกัน นี่ อันนี้เป็นเกาะสิงคโปร์นะท่านผู้ชมฮะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเกาะสิงคโปร์ <laughs> ไม่รู้ว่าคล้ายหรือเปล่านะ ก็ลอง เดี๋ยวลองดูกันก็แล้วกัน เราก็ต้องมีการรื้อถอนนะฮะ สิ่งก่อสร้างบางอย่าง <laughs> ต้องรื้อถอนแล้ว เราจะมีการขยายเลนถนนนะฮะ โอเค เนาะ เมื่อมีการขยายเลนถนนก็ต้องมีการ รื้อถอนแบบนี้ สิ่งก่อสร้างที่อยู่ติดถนน ต้องพังให้หมด นี่ เป็นการเวนคืนที่แล้วนะ เวนคืนที่แล้ว ใครที่มีสิ่งปลูกสร้างแถวนี้ ต้องรื้อถอนให้หมดเลย บอกซะก่อน <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแม่ นี่บริเวณนี้นะ เขากำลังจะทำเกาะกลางถนนกันนะครับ นะ ขุดดิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่ พังให้หมดเลย ขวางทาง ถนนจะผ่านแล้ว <laughs> มีการขยายถนนนะตอนนี้ เว้นคืนที่ดิน โอ้ที่ดินใจกลางเมืองอย่างนี้แพงนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ พาออกให้หมดเลยบริเวณนี้ ขวางถนน สิ่งความเจริญกำลังจะเข้ามานะ ดังนั้นอย่าขัดขวางความเจริญ โอเค เดี๋ยวก่อน พังให้หมด พังให้หมด นี่ จะทำ ถนน 4 เลนขยายเกาะกลางถนนด้วย จะได้มีความสวยงามหน่อย ปึ๊บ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  เหนื่อย <laughs> รื้อถอนมันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะโอ้โหดูสิ อ้าวเก็บขยะอันนี้เป็นตึกบางส่วนก็คงไม่เป็นไรมั้ยเนาะ ไม่เป็นไร อ่ะซ่อมตึกให้เขาก่อน ตึกสีฟ้า <laughs> แหว่งไปนิดหนึ่งฮะ ตึกก็จะบางลงนะ นี่ อันนี้ตึกสีขาว ซ่อมตึกให้เขาก่อนอันนี้ตึกสีชมพู น่าจะเป็นหอพักสตรี ดีไหม นี่เอาละ ต่อไปนะฮะ สีฟ้ามาก่อน ปึ๊บ นี่ ถนน ตรงกลางก็จะเป็นเกาะกลางถนนนะท่านผู้ชม นี่ อะไรไม่ดีเราก็รื้อถอนได้นะไม่กลัวสร้างใหม่แล้วรื้อถอนได้สบายอยู่แล้ว อ้าว ถึงเวลาเอ้ยนี่ ที่จะสร้างเกาะกลางถนนดูดิเป็นไงบ้างโอเค ได้ไหม พอได้ไหม มันก็พอได้นะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนทำไปเรื่อยก่อน โอ้โห มันวางไม่ค่อยจะตรงตำแหน่งเลย เว้นหน่อยนะ เป็นถนนหน่อยตรงนี้นะเผื่อจุดกลับรถใช่ไหมนี่จุดกลับรถ อันนี้ก็เป็นเกาะกลางถนนนะ ตรงนี้เป็นสี่แยกก็ไม่เป็นไร สี่แยกก็เว้นไว้นะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ เอาละอันนี้ก็เป็นถนนละกัน ถนนละกันนี่โอ้โห สุดยอดเอา ต้นหญ้าขึ้นมาได้ไงวะ <laughs> ต้นหญ้าขึ้นมาได้ไงเนี่ยเอาละ ว้าวเอาปลูกต้นไม้สิครับ นี่ เฮ้ย เฮ้ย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 ทำไมต้นไม้มันเอียงจัง ทำไมมันเอียงจังแล้ว เอาใหม่ไม่สวยไปสร้างใหม่ต้นไม้เอียง เดี๋ยวก่อนนะฮะ อยู่ตรงไหน ปะ ต้นไม้เอียงทิ้งไปก่อนไม่เอา วางตำแหน่งดีๆก่อนนะฮะตอนนี้มันเอียงมันเลยดูไม่สวยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่ ทุบใหม่นี่อันนี้ก็อยู่ตรงกลางอันนี้ใช่ไหม อ๋ออย่างนี้จัดได้ วางตำแหน่งได้นะ ใช่ไหม ดูก่อนช่วยกันดูก่อน ตรงตำแหน่งไหม ถ้าประมาณ10ได้ไหม ดูก่อนนะฮะ ขอเช็คแป๊บหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้ได้อยู่นะประมาณนี้ได้อยู่โอเค นี่ เนาะประมาณนี้แล้วกันกด build ปุ๊บโอเคปา ไปเลยครับ ต้นไม้จะต้องอยู่กึ่งกลางของ เกาะกลางถนนเกาะกลางถนนนะ ปึ๊บทำเลย นี่ โอ้ my god my god ว้าวเป็นไงไหมเริ่มสวยเริ่มสวย นี่เว้นด้วยนะ ปึ๊บ อ้าวเป็นไงบ้างโอ้โหเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหเกาะกลางถนนฮะนี่เห็นไหมดูก่อนดูไกล เริ่มสวยเริ่มสวย แล้วก็ต้องขยายทางสิครับใช่ไหม อันนี้ก็ติดเกินมันต้องมีเกาะกลางถนนด้วยอันนี้เป็นถนนสายหลักนะฮะ ถนนสายไฮเวย์เลย ขยายต่อ อันนี้คือเกาะสิงคโปร์ น่าจะไปท่าเรือปะ ไปเลย ถนน4 เลน มีเกาะกลางถนนด้วยนะ โอ้โห ว้าว ต่อไปก็ ทำถนนต่อไปแล้ว ไม่รู้จะสวยหรือเปล่า ป้า เก็บขยะไปด้วย ทำไมมันต้องมีขยะด้วยเนี่ย เสียเวลาเก็บเหลือเกิน อ้าว ต่อเลยนะโอ้โห ทำถนน ออกสู่ทะเล ความเจริญก็เริ่มเข้ามาแล้วนะ จากที่เคยเป็นเกาะเปล่าๆนะไม่มีอะไรตอนนี้มีความเจริญมากมายเข้ามา ถนนก็4 เลนด้วย ตรงนี้ก็เป็น จุดกลับรถดีไหมดีเปล่าดีเปล่า เนาะ โอเค จุดกลับรถเว้นไว้สัก2บล็อกนะฮะ3 4 5 6 7 7ประมาณนี้แล้วกันไหม เนาะ จุดกลับรถ มา2 3 4 4 5 6 7 8โอเคมา เอ้ยผิดเลย อ้าวโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะฮะต่อไปก็ ปูพื้นถนนถนนลาดยางสีน้ำเงิน ใช่ไหม นี่ อ้าว มา ประเทศสิงคโปร์เขาเจริญกว่าประเทศไทยนะเป็นประเทศที่แบบอุตสาหกรรมเขาสุดยอดเลยนะ เอาเนี่ยเก็บขยะก่อน เก็บขยะเก็บขยะโอ้โห เป็นไงบ้างเก็บไหมเก็บเกาะกลางถนน ปลูกต้นไม้สิครับ จะรออะไร ใช่ไหมใช่ไหม ประมาณนี้แล้วกัน ใช่ไหมใช่ไหม ตรงกลางมันน่าจะมีเสาไฟสักแถวดีไหม เนาะ นี่เป็นไงไหมสวยไหมสวยไหมนะ สวยไหมสวยไหมฮะโอเค อันนี้คือเกาะกลางถนนนะฮะท่านผู้ชมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง สวยนะฮะสวยไหมฮะโอเคแล้วก็จะต้องมีต้นไม้ริมทางดีไหม ต้นไม้ริมทางหน่อย เนาะ จะดีไหมเดี๋ยวก่อน ว้าวถนนสายหลักนะถนนสายหลัก ถนนก็ต้องแบบว่าสายนี้ก็เป็นสายหลักดีไหม ก็ต้องขยาย ขยายก็ไม่เป็นไรอุ้ยตรงนี้ตึกสูงตึกสูง ขยายไหนง่ายกว่าวะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ขยายนี่น่าจะง่ายกว่านะท่านผู้ชม นี่ฝั่งนี้ง่ายกว่า ลื้อไปก่อน ลื้อไปเลยเวนคืนที่ละ ที่ราคาแพงไงก็สู้ รัฐบาลเรารวยนะ เวนคืนที่ก่อน เราจะทำถนน บริเวณสี่แยกเอ้า ผิดปึ๊บปื้อ นี่เอาละ บริเวณนี้นะ สี่แยกนี้ก็มีเกาะกลางเหมือนกัน ใช่ไหม ดังนั้นอันนี้ก็ปึ๊บ ตัดไปเลยตึกนี้ตึกของใครเนี่ยราคาเท่าไหร่ซื้อต่อได้ รัฐบาลมีเงินจ่าย เพื่อจะทำถนน ไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็น EP ที่2แล้วนะฮะเริ่มเจริญแล้วเมืองเริ่มเจริญแล้วนะ EP ที่2แล้ว เอาละ ตรงกลางก็เป็นเกาะกลางถนนนะ เดี๋ยวก่อน ปูถนนให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ปึ๊บประมาณไหนดี ประมาณนี้ละกันฮะ เกาะกลางถนน ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ได้ไหมได้ไหม ปึ๊บเฮ้ย เอาละ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะทำการ อะไรปลูกต้นไม้ ปึ๊บ ใช่ไหม นี่ โอ้โห เรียบร้อยนะโอ้ย ก็ค่ะสวยไหมสวยไหมเมืองเริ่มสวยนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหสวยเกินนะฮะ แล้วก็จะตอนนี้เป็นสี่แยกแล้วสี่แยกนะสี่แยกตรงนี้โอ้โห สี่แยกไปเมืองต่างๆนะ บนเกาะสิงคโปร์ อันนี้ไปท่าเรือนะใช่ไหม ท่าเรืออยู่บริเวณนี้น่าจะมีค่ายทหารหน่อยทหารบกทหารเรือทหารอากาศเดี๋ยวก่อนขอขยายทางไปก่อน เดินหน้าไปต่ออันนี้เป็นถนนสายหลัก ตัดกันสองเส้นสี่แยกตรงใจกลางเมืองพอดีนะฮะ เอาละ แล้วก็จะมีถนนสายรอง ถนนที่นี่จะเป็น4เลนทั้งหมดนะฮะ บางช่วงก็อาจจะเป็น2เลน 4เลนหมดแต่บางช่วงก็ไม่มีเกาะกลางเนาะ ใช่ไหม บางช่วงก็มีบางช่วงก็ไม่มี ประมาณนี้ละกัน ทำไปเลย ปลูกต้นไม้ ที่เกาะกลางถนนโอเค เดี๋ยวประมาณนี้ก่อน เมืองมันต้องค่อยๆโตนะค่อยๆโตเนาะ จะโตเร็วเกินก็ไม่ดีนะฮะต้องค่อยๆโต เอาละต่อไปแล้วก็ ก่อนขอบล็อกสีขาว อยู่ไหน ปึ๊บ ปึ๊บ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 ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาสร้างตึก ต่อนะฮะ ตรงไหนตรงนี้เนาะ ประมาณนี้แล้วกัน ตึกอันนี้แบบตึกบางๆแบบนี้ประมาณนี้ไม่สูงมากนะ ปึ๊บ เอาละ ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ เฮ้ยมันชนกันมันชนกัน อ่ะ ด้านหลังไม่ต้องปูก็ได้ไม่ต้องใส่ เอ้ยผิด ด้านหลังนี้แบบโล่งๆแล้วกัน โอเค นี่ประมาณนี้ เอาละยังไงต่อ <laughs> โอ้โหสวยไหมสวยไหม สวยมันจะต้องมีสวนหย่อมมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะเดี๋ยวไปขยายต้นไม้กันไหมให้มันต้นใหญ่ขึ้นนะ ไป เราไปขยายต้นไม้กันก่อนดีกว่า ต้นไม้ที่อยู่ตามทางนะไม่ใช่อยู่ตรงเกาะกลางนะถ้าเกาะกลางมันจะต้นเล็ก อันนี้ก็ต้องเป็นต้นใหญ่ ใช่ไหมใช่ไหม ทุบเลยปึ๊บ ประมาณนี้เนาะ กดบิว มา โอเคปะ ดูซิว่ามันจะต้นใหญ่ไหม เราจะปลูกบริเวณไหล่ทางนะ สายไหนดีสายไหนดี นี่สายนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าต้นมันจะใหญ่ขนาดไหน มันก็พอใช้ได้นะ มันก็ทำให้ดูดีขึ้นเนาะ นี่ ถ้าเราจะปลูกตึกเดี๋ยวเราก็ตัดต้นไม้ทิ้งได้ใช่ไหมไม่เป็นไรปลูกไปก่อนช่วงนี้ แก้เขิน ยังไม่มีตึกก็ปลูกต้นไม้ไปก่อน พอจะสร้างตึกมีเงินสร้างตึกก็ค่อยตัดต้นไม้ทิ้งนี่สวยนะเนี่ยนี่ไงเริ่มสวยเริ่มสวยนะต้นไม้โอ้ย นี่เห็นไหม เกาะกลางก็มีสองฝั่งเลยสองฝั่งเลย จะได้แบบดูถนนนี้สายล่มลื่นนะฮะ โอ้ย ถนนที่มันแบบไปท่าเรือ จะเป็นท่าเรือหรือเป็นอะไรดี ตลาด เดี๋ยวก่อน อนาคตยังไม่รู้จะสร้างเป็นอะไรบริเวณนี้นะท่านผู้ชม นี่เป็นไงบ้างอุ้ยสวยนะเนี่ยถนนสายนี้เห็นไหม ถนนสายนี้ช่างสวยงามเหลือเกินเห็นไหม นี่โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวเราก็ติดตามต่อใน EP ต่อๆไปนะติดตามชมนะครับว่าจะมีอะไรก่อสร้างขึ้นมาบ้าง อยากให้พี่อู๊ดสร้างอะไรก็เม้นขึ้นมานะเดี๋ยวรับรองเกาะสิงคโปร์ของเราจะเป็นเกาะที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอยู่บนเกาะนี้เลยนะฮะ ไม่เชื่อก็ติดตามชมในคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราอาจจะมีการ สร้างเสร็จอาจจะมีรื้อทิ้งบ้างบางส่วนถ้ามันไม่สวยนะเราก็สามารถปรับปรุงได้ตลอดเวลานะท่านผู้ชม โอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมพี่อู๊ดนะขอบคุณอย่างมากที่กดคอมเมนต์ ชื่นชมพี่อู๊ดนะฮะเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับสวัสดีครับ